ไปดมสิ ห้ามดม
สาธุสาธุ
<laughs>
เพิ่นมาแก้บาแก้บนนำหัวหมูมา
เขาไว้ยังก่อน
นิมนต์ปู่หลาเด้อ
ค่ะ
มาแก้บาแก้บน
ค่ะ FC เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะค่ะ ในหน้าที่การงานเนาะค่ะ
นิมนต์เด้อปู่เด้อนิมนต์ลูกหลาน
ค่ะหัวหมูจักหัวค่ะแม่ครู
หัวหมูหาหัวเด้อให้เพิ่นว่าอธิษฐานนำเด้อค่ะเด้อจุดธูปเก้าดอก
ค่ะ ค่ะ
อธิษฐานนี่ใบลูกหลานมาแก้บนปู่นี่ล่ะเอาทั้งพวงมาลัย
ค่ะ FC เพิ่นโชคหมาน
จะใส่ผ้ามาที่
ค่ะบ่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าโชคหมานในหน้าที่การงานเนาะค่ะ FC เพิ่นก็เลยมาถวายหัวหมูค่ะ ห้าหัว ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ เผื่อได้โชคได้ลาภเป็นอาหารเช้าเนาะค่ะ ค่ะ มีเทิงหัวหมูพร้อมทั้งพวงมาลัยเนาะค่ะ ที่ FC เราเอามาถวายปู่ค่ะ ค่ะ สวยงามเนาะค่ะ ก็มาลุ้นกันเนาะค่ะ ว่าปู่ตาเราจะให้โชคให้ลาภค่ะ เป็นตัวใดค่ะสำหรับ FC ที่เพิ่นมาแก้บาแก้บนเนาะค่ะ
เฮ็ดหยังสำเร็จแล้วแม่น
เพิ่นเฮ็ดอันงานบริษัท
โอ้เขางานบริษัทได้
เพิ่นให้เปิดสอบ
อืม
นึกว่าคอนเสิร์ตค่ะ
ร้อยได้คน108 108คน บาทลูกก็ธรรมดาแล้วครับ
ค่ะ เราก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้ค่ะ <coughs> ปู่ตาสิให้สายบุญเราผู้เพิ่นมาแก้บาแก้บนตัวใดค่ะ ที่จะไปต่อโชคต่อลาภในวันที่1พฤศจิกายนเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้อง FC เราค่ะรอลุ้นไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะก็บ่แน่เนาะค่ะ หัวหมูห้าหัวค่ะ น้ำ3ขวด กับขันห้า พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ 583หรือ538ค่ะ พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะสำหรับตัวเลขที่สิไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาหารเช้าเราค่ะ พี่น้องเราพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
คนเด้อค่ะเด้อสาธุมื้อนี้แขกก็มาเรื่อยๆเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
คือคุณแม่เพิ่นก็นำปัจจุปัจจัยเนาะค่ะมารวมถวาย
บ่ใส่ บุญกฐินนำค่ะ
นี่ล่ะคุณแม่อีหยังก็ล่ะเพิ่นเขียนชื่อไว้ดอกแม่ครูก็ลืมเนาะค่ะเพิ่น
อ๋อบ่ได้เขียน
คือเพิ่นบ่เขียนชื่อแต่เพิ่นบอกแม่ครูว่านี่คือเพิ่นมารวมปัจจุปัจจัยรวมสร้างทะสร้างแบบว่าบุญกฐินเนาะค่ะบุญกฐินที่แม่ครูไปเฮ็ดอยู่วัดใดก็อนุโมทนาสาธุไปนำมาพร้อมครอบครัวเนาะค่ะเพิ่นก็เอาอาหารการกินมื้อนั้นเพิ่นเอาน่องงัวแล้วก็เอาข่าแล้วก็อิหยังก็แด่
บักหุ่ง บักพริกค่ะ
มะละกอบ่แม่นบักหุ่งมะละกอแล้วก็
บักพร้าว มะพร้าว
บักพริก
มะพร้าว
บักพริกบักพร้าวแล้วก็กุ้งสดเนาะค่ะ
มะพร้าว
2-3 กิโลเนาะค่ะมามื้อนี้ก็มาอีกปู่ไปเว้ากับเสี่ยงจอยเนาะมื้อเช้านี่
ค่ะ ค่ะ
เว้าว่าหาเห็ดกระด้างมาให้พ่อกินแหน่จั่งใดเพิ่นบ่ได้ออกคลิปเด้เพิ่นก็ได้เห็ดกระด้างมาให้ปู่มื้อนี้เทิงหน่อหวายเนาะค่ะเห็ดกระด้างหน่อ
ค่ะ ค่ะ
ถั่ว
หวายอีหยังหลายอย่างเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ว่าเอามาหลายเทิงไก่เทิงเนื้อเนาะค่ะ
ครับผม
เอามาเฮ็ดจุสาธุเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อให้โชคให้หมานร่ำรวยเนาะค่ะค่ะแล้วก็มีคุณค่ะก็มีนางสาวรัชนีกรทิพย์หม่อมนะคะและครอบครัว
ค่ะ
ค่ะเพิ่นอยู่จังหวัดอุดรตำบลหมากแข้งนะคะเพิ่นก็นำหัวหมูมาแก้บาแก้บนที่เพิ่นขอปู่การเล่าเรียนการเรียนการคืองานราชการเพิ่นสำเร็จเนาะค่ะก็หัวหมูหกหัวถวายปัจจุปัจจัย 10,000 บาทนะคะขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
มื้อเช้าเพิ่นมามื้อเช้านี่ค่ะแล้วก็พวงมาลัยเนาะค่ะพวงมาลัยงามๆเนาะค่ะมื้อรำถวายท้าวเวสสุวรรณวันที่9เนาะค่ะหรือเฮาสิเอาเป็นแบบนี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อเอาใส่ข้อมือรำแล้วก็ถวายแล้วก็ไปถวายอันท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ครับ
งามเนาะนางรำก็ต้องใส่จั่งซี้ก็ได้หรือเอาแบบใดก็แล้วแต่เนาะค่ะได้คือเก่าเป็นพวงมาลัยเนาะค่ะหลาย
ครับผม
เป็นดาวเรือง
สิ่งหลายอย่างค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ FC สายบุญบ่ได้ขาดเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาค่ะก็คือมื้อนี้เนาะค่ะแม่ครูก็สิมื้อนี้ก็คือวันเกิดเอกเนาะค่ะ
ค่ะ
นายเอกชัยพวงกัญญาลูกชายใหญ่ของแม่ครูเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็บ่มีหยังเนาะค่ะค่ะคือลูกเขาก็สิมากราบคารวะแม่เนาะค่ะมีลูก3คนเนาะค่ะค่ะก็มีน้องหญิงมีเอกแล้วก็มีน้องเตเนาะค่ะค่ะก็3คนน้องเตก็เป็นตาย้านกว่าหมู่ค่ะ
เป็นน้องเจ
อย่ายิ้มใส่แม่หลาย
น้องเจ
วันนี้เอกก็อาขามาอันนี้มื้อสันวันดีเด้อลูกเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองขอสิมีมื้อนี้เป็นวันเกิดของลูกค่ะต้องมีแม่แม่ผู้ให้กำเนิดลูกให้ลูกรู้จักบุญคุณพ่อแม่เด้อลูกเด้อทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดหยังบ่สมพอรวยก็ให้รวยสาธุสาธุสาธุ
สา
แล้วก็แม่มีของขวัญให้พร้อมมี
อืม
อิหยังน้อเบิ่งกันเด้อ
ไรนะ
อืม
เยอะสลึง
ได้สลึงหนึ่งเอาอยู่ไสล่ะโอ้ยบ่มีซ้ำบ่ได้เขียนชื่อไว้บ่ได้เลย
บ่ได้เขียนชื่อ
เบิ่งกันเด้อบาด อันนี้ก็สิ นี่ขอปู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ให้เอกนี่เด้อ
เอาไว้
ผ้าไหมเด้นี่ผ้าไหมอย่างดี
โอ้ปู่บ่ให้ไผง่ายๆเด้อ
โอ้ยบ่ได้แล้ว โอ้ได้อยู่ตัวนี้ปะโธ่
อ๋อ
โอ้ ของเอ๋เอาใส่แล้วมึงดูพอดีบ่ อันนี้แม่มอบให้เนาะ ให้ ค้ำให้คูณให้ไปต่อทุนต่อฮ้อนให้ได้รับได้ดีให้เจริญรุ่งเรือง เอามาเตบาน อันนี้ก็ แม่นบ่แม่นวันเกิดเจ้าของก็ อันนั้นอันนี้ก็คือลูกชายผู้หนึ่งเนาะของแม่ครูเอาให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ
เลี้ยงอารามเลยครับ
ทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดหยังบ่สมพอรวยก็ให้รวย
ใส่เลยพอดี
แม่ก็ ก็ขอขมาลาโทษเนาะอันใดบ่ถูกบ่ต้องก็ขอขมาลาโทษแม่เอาแม่ก็ยกโทษให้หมดคำว่าแม่
ครับผม
อกของแม่เนาะค่ะ
ครับ
คือ อยากให้ลูกแม่นว่าลูกสิดีสิชั่วแม่ก็
หันหน้าใส่กล้องครับสวัสดี FC ด้วยครับเนี่ย
อภัยให้เด้อ
สวัสดีครับ
ลูกไส้ครับลูกไส้น้องหญิง
อย่ายิ้มหวัดดีครับ
ครับ
นะครับเนาะ
อย่ายิ้มแห้งเด้อเขาสิย้าน อันนี้ลูกชายน้องชายเอกเนาะค่ะ
ครับ
นี่แหละคือคำว่าแม่เนาะ น้องหญิงบาดเนี่ย เอ้าลืมให้ของขวัญ
ไปว่า
เอาเข้ามาไหมบาด
เอา กระเป๋า
อันนี้ก็ของเต้เนาะค่ะของเต้ก็ได้คือกันเนาะค่ะอันนี้
ครับ
อันนี้เก็บไว้เด้อเป็นมูลเป็นมั่งห้ามขาย
ครับผม
ได้ครับจบ
ถ้าบ่จำเป็น
ใช่มันมาว่ามัน
เอาบัดนี้น้องหญิงบาดนี้เอาน้องหญิงบ่มีเพราะว่าน้องหญิงได้แล้วเนาะค่ะอันนี้ก็ คือลูกสาวหลาอันณัชชาคาเหลียให้ลูก เต้าเนาะให้น้องหญิงเจริญเจริญเฮ็ดหยังบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดหยังบ่สมพอรวยก็ให้รวยด้วยคำอวยพรของแม่ให้เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้าเด้อลูกเด้ออันใดก็ บ่ดับบ่ดี สิ่งใดบ่ดับบ่ดีคือแม่สอนก็ให้ฟังคำว่าแม่ก็ฮักลูกทุกคนผู้ใดชั่วเพิ่นก็ห่วงเนาะ อันนี้ก็แม่ครูเป็นตัวแทนให้ลูกๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะคันบ่มีแม่ก็บ่มีมื้อนี้ก็เฮาก็บ่ได้เกิดเนาะค่ะเพราะว่าต้องให้ลูกหลานให้รู้จักคุณพ่อคุณแม่เด้ออันนี้แม่ก็มีของขวัญให้น้องหญิงคือกัน ได้ผู้ละอัน
ว่าเสียวอย่างว่องไหนอยู่ไม่ยิน
นั่นล่ะก็คือวันเกิดของเอกเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
นายเอกชัยพวงกัญญาลูกชายใหญ่ของแม่ครูเนาะค่ะ ก็มีลูก3คนนะคะ ก็เต้ก็บ่มีไผเห็นดอกก็สิได้ แต่งช่องให้ใหม่เนาะค่ะชื่อว่านายกวางนะคะ
ค่ะ
นายกวางหูเติงค่ะมีได้ครบหมดทุกอย่างนะคะ
เออ
ก็คือ
กลัวหมด
ในกวางหูเติงพารวย คักคักก็พ่อใหญ่ยิ้มบาดนี้
ค่ะคอย
ปู่ก็แฮ่งสิได้แซวคักนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะให้ลูกสู่ผู้สู่คนให้รู้จักคุณพ่อคุณแม่ก็เฮาสิมีมื้อนี้ได้มีตีนมีมือทำมาค้าขายหาอยู่หากินได้ก็อย่าลืมพ่อลืมแม่ผู้อยู่ข้างหลังลูกหลานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะแม่ครูขอเป็นตัวแทนให้ลูกๆสู่ผู้สู่คนเนาะ
ค่ะ
ก็สิมีมื้อนี้ได้นี่ล่ะก็สิผ่านพ้นได้
ให้แม่ติ
อย่าซึ้งหลาย ค่ะบางเทื่อบางทีลูกเต้าอาจสิคิดผิดหลงผิด คันผู้ใดคิดผิดหลงผิดให้มาเห็นหัวอกพ่อหัวอกแม่ที่อยากเฮ็ดให้ลูก ได้มีมื้อนี้เนาะค่ะให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับลูกให้มีกิจการงานที่ดี ให้ช่วยตัวเองได้พ่อแม่เราเลี้ยงมา เพิ่นลำบากมาหลายแล้วเนาะค่ะต้องคิดว่าซั่วเพิ่นสิเลี้ยงเราใหญ่ปานนี้ ค่ะต้องให้คิดต้องให้มีจิตสำนึกเนาะค่ะในเมื่อเราได้เกิดในเมื่อมีโอกาสแม่มีชีวิตอยู่พ่อมีชีวิตอยู่ ขอให้ลูกขอให้เต้าสู่ผู้สู่คนได้สำนึกได้คิดเห็นว่าเคยถามพ่อถามแม่บ่ได้อยู่ได้กินมีแต่พ่อแม่ห่วงลูกแต่ว่าลูกเคยห่วงพ่อห่วงแม่บ่เนาะ
ค่ะ
มันก็จั่งซั้นเพราะฉะนั้นให้ลูกจำไว้สู่ผู้สู่คน ให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนสาธุสาธุสาธุบาดนี้ก็
อืม
สิมาเข้าเรื่องการถวายนะคะอันนี้ก็
แม่จ้ะ
มีแต่ดาวเรืองค่ะเขาไหว้แม่
<laughs> ไปแม่
ค่ะ
เพราะว่าดอกมะลิหาแล้วค่ะบ่มี
แสดงว่าสิรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ปกติเขาไหว้ดอกมะลิอันนี้ไหว้ดาวเรืองเนาะค่ะคือสิรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยมอยู่ดอกค่ะ
เลี้ยงอารามเลย
เหลืองอร่ามเลยเนาะ
ไปหาดอก มะลิเขาว่าขาดตลาด
โอ้ขาดตลาด
อันนั้นก็ขาดตลาดมื้อวันเกิดเองนี่ล่ะ
ขาดเดียว
ปกติมันก็บ่เคยขาด
ต้องให้ใส่ดอกดาวเรืองเลย
เอาไปไว้ทางนั้น นั่นแหละ บัดนี้ค่ะคือ
ดอก
รายชื่อรายเสียงเพิ่นเนาะ
ครับ
รายชื่อรายเสียงเพิ่นร่วมบุญมา ลูกสาวนางอำพรบ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะของ
ค่ะเป็นอันมาจากนางอันทิพวรรณล่ะค่ะ
โอ้ลูกสาวของแม่ทิพวรรณเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเพิ่นนั่นบาบนปู่ไว้ค่ะ
โอ้เพิ่นบาบนปู่ไว้เพิ่นขอแก้บน
ให้ค่ะ ค่ะบ่สำบาย
ร่วมทำบุญไม่สบายเพิ่นบ่สบายเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ยังดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็อธิษฐานกับปู่เพิ่นก็เลยขอถวาย50,000 บาท
ค่ะ
ค่ะคุณทิพวรรณหางานเนาะค่ะที่เพิ่นอยู่เมืองนอกนะคะ
ค่ะ
เพิ่นอยู่ประเทศญี่ปุ่นบ่
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นก็ฝากมาร่วมบุญตลอดคนที่ถือรางวัลที่1 12 ล้านนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะคนที่ถวายปู่ไป3 ล้านเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็ นี่ล่ะเพิ่นก็ได้ ให้ว่าบ่อยู่ดีมีแรงเพิ่นก็บนบานศาลกล่าวปู่เพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นดีขึ้นด้วยความเชื่อเนาะค่ะ
ค่ะ
ทั้งครอบครัวนี่คือลูกสาวเพิ่นก็ดีขึ้น ก็ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องช่วยปกปักรักสงรักษาครอบครัวของคุณแม่ทิพวรรณพร้อมกับนางสาวอัมพรเนาะค่ะ นามสกุลเพิ่นท่าค่าฮาซิค่ะ
นามสกุล ค่ะ
มันอ่านยากเนาะค่ะแม่ครู
ค่ะ
ค่ะสาธุให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อด้วยอานิสงส์ในการกินการทานถวายมา50,000เนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
สาธุแม่ครูก็สิไปใส่ต้นกฐินเนาะค่ะทำบุญนำกันนั่นล่ะค่ะอิหยัง
และอันนี้ก็คุณทิพวรรณค่ะเพิ่นร่วมบุญ
ค่ะนี่ก็ อันนี้ก็คือคุณทิพวรรณคือกันนะคะเพิ่นก็ถวายต่างหาก
ค่ะ
3,000 บาทเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือของลูกสาวที่เพิ่นบนไว้
ค่ะ
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ ยังศรัทธาคือเก่าสร้างคือเก่าแม่ครูพาสร้างหยังเพิ่นก็สร้างนำ ด้วยปัจจุปัจจัยที่เพิ่นเคยถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็ร่วมบุญมากับแม่ครูได้สร้างหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ ได้ให้ผู้ตกทุกข์ได้ยากนำแม่ครูก็ได้ช่วยคนหลายคนเนาะค่ะสาธุสาธุโชคหมานเด้อคุณแม่เด้อ
สาธุสาธุครับ
อันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องยิ้มเนาะค่ะ
ครับผม
ว่าหันผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะของคุณทิพวรรณ
ครับผม
อันนี้ของคุณแม่สลอมบกหน่อยคือเก่าถวายปู่10,000โอ้1,100ค่ะแม่ครู200ยิ้ม200เอก200วัน200นาคน้อย100นะคะ
ครับผม
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะอันนี้ มีของยิ้ม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเอกกับวันผู้ละสองเนาะค่ะ มาทอนมา บ่ทอนบ่ได้เด้ปู่เลาสิทวงขายแล้วบ่ครบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่สลอมหลายๆเนาะค่ะที่ฝากมาทางช่องยิ้มนะคะเพิ่นทำบุญมาตลอดเนาะค่ะสาธุค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเนาะที่ร่วมบุญมา
ได้เป่าน้ำปูเลย
ค่ะ ได้เป่ามื้อนี้ปู่ก็บอกแม่ครูเป่าแต่เช้าๆแม่ครูก็เลยลงให้นะคะลงกลุ่มน่ะค่ะ
เออ ครับผม ครับผม
ค่ะ
ลงกลุ่มให้บ่รู้ว่ามันออกจักรอบแล้วแม่ครูก็บ่ได้ซื้อช่วงเช้าก็ค่ายากเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่ารับแขกเพราะว่าแขกเพิ่นก็มาเรื่อยๆ
ก็ออกอันนั้นนำค่ะแม่ครูส่งให้18บ่
ค่ะ
ออก18เนาะ
ค่ะเพราะว่ามื้ออื่นแม่ครูก็สิได้ ไปเฮ็ดต้นกฐินไปวัดโนนจำปาไปรำถวายปู่ย่าอยู่ทางพู้นนำเด้อค่ะเด้อแล้วก็วัดโพชุมแม่นบ่ วัดโพชุมวรารามเนาะสองวัดแล้ววันที่23วัดบ้านเตาไหเนาะค่ะแม่ครูก็จำหลงหน้าหลงหลังเนาะค่ะก็
ครับผม
ค่ะมันก็หลายผู้หลายคนแล้วก็หลายวัดหลายวาแล้วก็วัดหนองดงอีกมื้อนี้พบพ้อกับเสี่ยจวนเนาะค่ะเสี่ยจวนช่วงบ่าย 2เพราะว่าเพิ่นก็สิออกมาเอาต้นเงินเนาะค่ะเอาต้นเงินที่แม่ครูร่วมกับ FC ถวายทางวัดหนองดงเนาะค่ะแล้วก็ของเสี่ยจวนก็สิใส่กันในต้นเดียวกันเด้อค่ะเด้อห่าลางเที่ยแม่ครูบ่ได้ไปให้เสี่ยจวนเป็นตัวแทนเพราะว่ามันหลายวัดเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้ไปหลายหม้องหลายที่แล้วก็มื้อวันที่29บอกบุญไว้ วันที่ 29 สิถวายต้นเงินปู่ตาปู่ชีวขาวร่วมสร้างท้าวกุเวรเด้อค่ะเด้อวันที่ 29 สิมีกลองยาวเนาะค่ะสิมีกลองยาวที่เพิ่นบาเพิ่นบนไว้เนาะวันเนาะ
ค่ะ
ค่ะกลองยาวนางรำเด็กน้อย ทีมอีกทีมหนึ่งมีอีกทีมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากมาร่วมแล้วก็มื้อนั้นองค์ปู่ชีวขาวเพิ่นอาจสิลงเว้าแล้วก็อาจสิปล่อยมื้อนั้น
ครับผม ครับโอเคแล้วครับ
ค่ะเพิ่นสิปล่อยเทื่อเดียวคือวันที่29 คือปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเพิ่นก็
ครับประท่านโชคให้ลูกให้หลานครับผม
ให้ปู่ตามาเป็นตัวแทนปู่ชีปะขาว
อืม
อันคือแม่นปู่ตาเนาะเพิ่นอาจสิใบ้ให้เนาะค่ะมื้อนั้นเพิ่นก็สิลงเต้นคือเก่าล่ะเราบ่ยอมแพ้คือเก่าล่ะปู่
ครับผม ครับ
<chuckles>
อืม
ค่ะมีกลองยาวเพราะว่าแนวเพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็ นี่ล่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์พลาดได้แล้วก็มีสิทธิ์ถูกได้ที่แม่ครูให้เป็นแนวทางทุกมื้อทุกเว็นนี่เฮาก็เบิ่งคลิปไปนำผู้เรียนบ่เป็นผู้นั้นก็ได้แค่ฟังก็ดีเนาะค่ะเป็นคติธรรมสอนใจที่ปู่เพิ่น
ครับผม
สอนลูกหลานให้คิดดีทำดีปฏิบัติดีเพราะว่าเศรษฐกิจเฮาคุมื้อนี้เขี่ยวขอดกันเนาะค่ะทำมาหากินก็ลำบากค่ะก็อยากเฮ็ดอยากสร้างผู้ใดก็อยากเฮ็ดอยากสร้างคือจั่งซี้แหละเพิ่นก็ เกียรติมาเนาะค่ะเกียรติมาว่าได้เฮ็ดได้สร้างจั่งซี้นะเห็นแม่ครูเฮ็ดก็อยากเฮ็ดอยากสร้างไปนำ ได้5บาท10บาทก็ยังดีเนาะค่ะ
ครับผม
ก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวแม่ครูก็สินิมนต์ปู่ให้นิมนต์ปู่แล้วก็ว่าปู่สิเว้าว่าจั่งใด ก็มีมื้อนี้มีสองคาบแม่นบ่
ครับผม
มีตอนแลง สองทุ่มครึ่งนะคะ
ครับ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ครับพัฒนากลับไป
ค่ะมื้อวานนี้แม่ครูไปจุดธูปเนาะค่ะไปกับน้องหญิงเนาะน้องหญิง
สามัคคี
แม่นค่ะ
2442ออกอีหลีแหม
อื ม
ออกตอน 19 นาฬิกา
54ก็ออกค่ะออกพร้อมกัน
ครับ
ค่ะ54บ่
ค่ะ54มันคูณจุดได้54ค่ะ 4
เออ 5 542แหม
แม่น
เออโซ
ออกทั้ง 5
5
452
452 ออกทั้ง 54 ออกแม่นค่ะ
ค่ะ 4ออกทั้ง หมดเลย แล้วก็ตอนแลงจั่งปู่ว่าเป่าเนาะเป่าการันตีเป่าว่าซั่นออกมาเสียงพญายิ้มฮ้องว่าซั่นอยู่ทางนอก
<laughs>
ก็เข้าบนล่างก็ยิ้มก็ได้
อยู่ก็ได้
ยิ้มก็ได้เนาะค่ะเพราะว่านี่ล่ะเราก็ติดตามคลิปเด้อค่ะเด้อบางเทื่อบางทีเจาะจงห่าเทื่อแม่ครูอาจสิลงให้บ่ถูกก็ฟังคลิปปู่ห่าลางเทื่อเนาะเรา
ครับผม
บัว
ก็อาศัยบารมีปู่นั่นล่ะเราจั่งได้
แม่น ปูว่าเป่าแล้วก็มีศูนย์
ค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางก็อาศัยปู่นั่นล่ะจั่งได้มาบอก
อืม
FC เนาะค่ะ
ครับผม
ก็คือถามปู่ปู่ก็ว่าเป่าปู่เป่าแท้แน่นอนบ่อย่าตั๋วลูกหลานเด้อลูกหลานก็แฮ่งอยากมีเงินทำบุญปู่เอ้ย คันว่าเป่าก็เป่าลูกหลานก็สิไปบอกกัน FC สิลงกลุ่มหั้นดอกตอนแลงๆปู่ก็เลยว่าเป่าแม่ครูก็เลยเขียนรูดเป่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
พอสนมแล้วก็โทรมาก็ว่าเป่า นั่นล่ะค่ะพิจารณาเบิ่ง
เพิ่นก็ฝากมาเด้อค่ะมื้อนี้
ค่ะ นิมนต์ปู่บัดนี้
จัดทำสิ่งขอจงเป็นสำเร็จกราบขอสวัสดีครับ
เห็นของหนู คลิปหนึ่งแล้วนี้ กินยาแล้วออกฮอนคอไหมคะ กินยาแล้วมันออกฮอนท้องเพราะว่าลำไส้เฮามันนั่น
มันมียากระเพาะ
ห่วย
หลาย ยาบางตัวมันกัด
แล้วเฮาอมมันนั่นเลยอะมันเลยไออะ เพื่อโซ่ปวดแล้วว่ามัน
เขียนอันนี้อยู่เนาะทำไม